ยินดีต้อนรับสู่ Charge Up Car จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์เชิงลึก เทรนด์ยานยนต์ล่าสุด และข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญ วันนี้เราจะมาดู Toyota Fortuner 2025 ซึ่งเป็นชื่อที่มีความหมายเหมือนกันกับพลัง ความน่าเชื่อถือและสมรรถนะที่แข็งแกร่งรุ่นล่าสุดนี้มาพร้อมกับการอัปเดตมากมาย ผสานความหรูหราเข้ากับความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถ SUV Toyota Fortuner 2025 ยังคงรักษาดีไซน์ที่แข็งแกร่งและดุดันไว้ แต่มีการปรับแต่งให้ดูหรูหราขึ้น ด้านหน้ามีการอัปเดตด้วยกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดที่เฉียบคมขึ้น และกันชนที่ออกแบบใหม่ซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน ในขณะที่การปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และกันชนที่ดูสปอร์ตมากขึ้น ใต้ฝากระโปรง ฟอร์จูนเนอร์ ยังคงมาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง รุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังประมาณ 204 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดโตโยต้ายังได้พัฒนาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยไม่ลดทอนสมรรถนะสำหรับผู้ที่ต้องการพลังมากขึ้น รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 4.0 ลิตร V6 ก็มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อได้รับการปรับปรุงให้การขับขี่แบบออฟโรดราบรื่น และควบคุมได้ดีขึ้น ด้วยระบบควบคุมการยึดเกาะถนนและระบบเฟืองท้ายที่พัฒนาใหม่ เมื่อเข้าสู่ภายใน ฟอร์จูนเนอร์ 2025 จะต้อนรับคุณด้วยห้องโดยสารที่หรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี เบาะหนังพรีเมียมพร้อมตะเข็บเดินด้ายสีตัดกันให้ความสะดวกสบายเป็นพิเศษ ขณะที่วัสดุแบบสัมผัสนุ่มบนแผงคอนโซลและแผงประตูช่วยเพิ่มความหรูหรา ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การเชื่อมต่อเป็นไปอย่างราบรื่น หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ ขณะที่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ออกแบบใหม่ช่วยให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นโตโยต้ายังได้ติดตั้งระบบเสียง JBL คุณภาพสูงเพื่อประสบการณ์เสียงที่สมจริง ด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner 2025 มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนมุมอับสายตาระบบกล้อง 360 องศาช่วยให้มองเห็นรอบคันได้ดีขึ้น ทำให้การจอดรถและการขับขี่ในพื้นที่แคบง่ายขึ้น ด้วยถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ฟอร์จูนเนอร์ มอบความปลอดภัยสูงสุดให้กับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ด้านสมรรถนะการขับขี่ Fortuner โดดเด่นด้วยการควบคุมที่ราบรื่นและระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุง โช้คอัพที่ได้รับการอัปเกรดให้การขับขี่ที่สบายขึ้นบนถนนขรุขระ ขณะที่พวงมาลัยได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองได้ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือออกไปผจญภัยแบบออฟโรด Fortuner ก็ให้ประสบการณ์ที่มั่นใจและเสถียร โหมดการขับขี่ได้แก่ Eco Normal และ Sport ช่วยให้คุณปรับแต่งการตอบสนองของรถตามความต้องการและสภาพการขับขี่ อัตราการประหยัดน้ำมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในรุ่นปี 2025 รุ่นเครื่องยนต์ดีเซลได้รับการปรับจูนเพื่อเพิ่มระยะทางต่อการเติมน้ำมัน และโครงสร้างที่เบาลงช่วยให้ใช้น้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติและระบบเบรกแบบสร้างพลังงานใหม่ยังช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับนักเดินทางไกล สำหรับผู้ที่มองหาทั้งความหรูหราและความคุ้มค่า ฟอร์จูนเนอร์ รุ่นใหม่มีตัวเลือกหลายระดับเพื่อให้เหมาะกับความต้องการที่แตกต่างกัน รุ่นสูงสุดมาพร้อมกับเบาะระบายอากาศ หลังคาซันรูฟฝาท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี และระบบปรับอากาศแบบ 4 โซนที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสาร เบาะแถว 2 และ 3 มีพื้นที่วางขากว้างขวาง ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับครอบครัวและการเดินทางไกล โตโยต้ายังได้เพิ่มคุณสมบัติการเชื่อมต่ออัจฉริยะใน Fortuner 2025 แอป Toyota Connect ช่วยให้คุณสตาร์ทรถจากระยะไกลตรวจสอบสถานะรถและค้นหารถในที่จอดแออัดได้ระบบสั่งงานด้วยเสียงทำให้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ด้วยชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือและมูลค่าขายต่อที่แข็งแกร่ง โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ยังคงเป็นหนึ่งใน SUV ชั้นนำในตลาดการอัปเดตล่าสุดทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่แข็งแกร่งแต่ขับสบาย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางสายลุยหรือใช้รถในชีวิตประจำวัน ฟอร์จูนเนอร์ ก็มอบแพ็กเกจที่สมบูรณ์แบบเพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย จบลงแล้วสำหรับรีวิว โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2025 ของเราหากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการอัปเดตข่าวสาร รีวิวและการเปรียบเทียบรถล่าสุดอย่าลืมกดติดตาม Charge Up Cars และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ ฟอร์จูนเนอร์ ใหม่แอลมันตรงกับความคาดหวังของคุณหรือไม่ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอถัดไป